ยังไม่ถึงปี แต่ว่าน้องก็มีงานเยอะนะครับถึงแม้ว่างานไม่ใหญ่ มาก เล่าให้ฟังเนี่ยเล่าให้ฟังเล่ายังไงฟังเนาะ ใช่ครับพูดถูกคนรักมากคนอืม เฮากับเฮากับว่าต้องเอาเก็บไปคิดไหมครับพี่น้อง บางบางทีคอมเมนต์เนี่ย คอมเมนต์แบบว่าเพิ่นมาคอมเมนต์อิหยังที่บ่ค่อยดีเนี่ย เฮาก็บ่ต้องเอาบ่ต้องไปบ่ต้องไปตอบ ให้มันหายไปเองบ่ต้องไปตอบอยากด่าอยู่นั่นล่ะ เหมือนอุ้ยคือบ่ถูกใจกูแท้ คือคอมเมนต์บ่ถูกใจคือบ่บ่ถูกใจแท้สร้างก็สร้างเขา เพราะเพราะว่าหยังติ เพราะว่าบางทีเฮาก็เคยเว้าแนวบ่ดีคือกันแหม ผมผมผมบ่ถือบ่ เฮาก็สิเคยเว้าแนวบ่ดีคือกัน เขาอาจสิบ่มักเวลาที่เฮาเว้าคือกัน กลับกันครับ มีคนฮักแต่มีคนซัง ฮักก็คือฮัก เขาเป็นแฟนกันจะหอมไม่เป็นไรครับผม ก็ ถือว่ามัน เป็น เป็นการ ให้กำไรนะครับให้กำไรสำหรับ คนที่มาชมมาเบิง นะครับเพิ่นได้เห็นเพิ่นก็มีความสุขนะ ผมเชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นเห็นที่พี่บอยหอมน้องแอนอรดีเนี่ยมีความสุขมาก เพิ่นฟินเพิ่นมีความสุขเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นมีกำลังใจนะครับ ครูก๊อฟเป็นครูพละติ เป็นครูดนตรีครับแต่สอนได้ทุกวิชาเลย ยกเว้นอังกฤษกับคณิตผมสอนบ่ได้ ชื่นชมอรดีแบนด์ขอบคุณครับผมขอบคุณนะครับ ชื่นชม นะครับ อรดีแบนด์ อุดรครับดนตรีสีฟ้าครับผม อรดีแบนด์คำว่าอรดีแบนด์เพิ่งสร้างขึ้นมายังไม่ถึงปีนะครับ แต่ก็ได้รับการตอบรับจากแฟนคลับจากพี่น้อง เป็นอย่างดีนะครับเป็นอย่างดีเป็น คือล้นหลามอ่ะพี่น้อง นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ บ่รู้ว่าสิบอกคำใดนอกจากคำว่าขอบคุณขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณอีหลีขอบคุณที่ ที่สนับสนุนที่เอ็นดูนะครับ ผมก็บ่คิดว่ามื้อนึงสิมีคนมารู้จักผม เวลาผมไลฟ์ เมื่อก่อนนี้ก่อนที่จะมาอยู่กับน้องแอนนะ คนเบิ่งผมบ่ถึงยี่สิบคนด้วยซ้ำ ไม่ถึงยี่สิบคน แต่ทุกวันนี้ คนเบิ่งผมเนี่ยสองพันหก จากผมบอกยังคนกับมาเบิ่งมาฟังเพิ่นมัก ขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงนะครับเริ่มมาแล้ว เพิ่นก็อันเนี้ยเพิ่นก็ทักมาเห็นบ่ปักหมุด เพิ่นก็ให้ปักหมุดอยู่นี่แหละ เนาะ คนที่อยากไม่อยากส่งดาวนั่นนะเพิ่นอยากให้ผมปักหมุดแหมพี่น้อง พร้อมดีวะ พร้อมพี่ พิมพ์ก็บ่ถือ เนี่ยมีทักมาบอกว่าครูก๊อฟไม่ไม่ส่งดาวปักหมุดให้หน่อย ปักหมุดเบอร์ไอ้พร้อมเพย์
กดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ